Hello everyone, welcome to English Chill Out Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับคำว่าแอปนะครับ ที่เราชอบพูดกันว่าแอปแอปแอปในมือถืออะครับ ไม่ใช่แอปเบลนะครับ แอปในมือถืออ่ามาดูกันเลยครับ นี่คำนี้ครับแอป เป็นคำย่อของคำว่านี่ application นะครับ application นะครับ application เนี่ยแปลว่าอะไรบ้างนะครับ ก็ความหมายจะเป็นนามทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีการขอหนึ่งนะครับสองการใช้สามความสัมพันธ์กันอ่าอันสุดท้ายนะครับ ก็จะแปลว่าเป็นโปรแกรมที่ช่างสร้างขึ้นมานะครับ ใช้สำหรับมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS นะครับนี่แอปพลิเคชันอ่ะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในมือถือที่ใช้ได้ทั้งใน Android นะครับ แล้วก็ iOS เพราะว่ามีประโยชน์มาก ๆ เลย เป็นโปรแกรม Dictionary นะครับ โปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยผมคิดว่ามันดีนะ ดีที่สุดสำหรับผมละอ่ามาดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไง นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ Dictbox นะครับ เราสามารถพิมพ์เข้าไปนะครับใน App Store นะครับ หรือว่าใน Google Store ใช่ไหมครับใน Android อ่าช่างมันครับ นั่นแหละ พิมพ์เข้าไปครับ โปรแกรมนี้ฟรีนะครับ โปรแกรมนี้ใช้ยังไงนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ หน้าตาข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้ อยากรู้ความหมายคำศัพท์ว่าอะไร อย่างเช่นเราอยากรู้ความหมายคำศัพท์คำว่าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็พิมพ์แอปพลิเคชันเข้าไปปั๊บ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 ครับ มันก็จะมีความหมายออกมาด้านข้างนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคำที่ใกล้เคียงกับคำว่าแอปพลิเคชันนี่ยาวลงมาเยอะมากเลยครับ โปรแกรมนี้ดียังไงนะครับ เพราะว่าดีมากๆเลย เพราะว่ามีความหมายมากกว่า หนึ่ง ความหมาย แล้วก็มีตัวอย่างประโยค มี synonym นะครับ มีการออกเสียงด้วยนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันอ่านยังไงนะครับ เราสามารถฟังเสียงจากแอปพลิเคชันนี้ได้เลย นี่ เรากดลำโพงตรงนี้ครับ
Application.
นะก็จะมีเสียงออกมา โดยที่เราไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แอปพลิเคชันนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ทุกอย่าง ยกเว้นแปลประโยคยาวๆนั่นเองครับ อ่า นี่ครับ จะเป็นเสียง
Application.
อ่า แอปพลิเคชัน ถ้าเราไม่รู้ว่าคำนี้ออกเสียงไงนะครับ เราก็สามารถกดตดกดตรงลำโพงได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันตัวแรกนะครับที่ผมแนะนำเดี๋ยววันถัดไปนะครับ จะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแอปอื่นๆที่มีประโยชน์นะครับกับชีวิตเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าเพื่อนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ หรือว่านี่นั่นนู่นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถเม้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.